กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่ สามสิบเก้า วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ บัดนี้วันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบเก้า ที่ข้าพเจ้าพศินทรัพย์แสงสีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทรมโนธานิปารมีหิจทิสติ ยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ ระตะนัตตยัง ระตะนัตตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตราคฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจารูเปคิริสิขลตเตจันติลิเควิมาเน ทีเประเถจคาเมตารุวนาคาหาเนเคหาวตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลตละวิสเมยะขาคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวารวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมสวนากาโลอายัมปทันตา บทที่สี่ บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติระตนะ บทสวดติระตนะปนามคาถา พุทธังนเมรัตนะภูตสรีรจิตตังธัมมังนเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนเมรัตนะภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนเมติรัตนังรัต นัตตยวหัง สัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายยุตตะคุณโยคะวะสัพปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเท เอกังวินาตทิตเรสะมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจาจีเรนจปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติตุตสัทถังวิญญูหิปันทิตชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปลปนิยัง เกสัญจิสุทุพิธิตัง คุณกายตายะนาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิ สุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตถานุปาริตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชฌัง ตัสโสปนิสสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทการโร บทที่ แปด นมการสิทธิคาถาในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสนาทันจาวินายกันจาตันเตจะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทเสสีโลกัสสวิสุทธิมัคคังนิญญาณิโกธัมมทรัสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหปทาลังอุปสันตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโยโคโยโลกัสสปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนะโมการอัฏฐกคถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขตเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินะโมการปภาเวนะวิคาชันตุอุปทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกบิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาอัตโกจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกบิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังขัญจายันนูนามยามปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคถาปัสเสยามติอัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาภูริโสสัมมันจิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสัมมินเจยะเอวเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตราภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมกังสุสารถีวาเนตานิคะเหตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติอัตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอบายภูมิวหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะการุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนะตมัทคุงทิสาสภาพุตาอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวะวะขิตวานาจักขุมาตาโตอาตะโตอามาตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเยโวหังขิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยาคาภุมมากาปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธัมมานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสสหัสสายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายาคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยาคานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชคหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมัจจติสังราชาตตาระโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขีนันจติสังราชาวิรุลโหตปสาสติกัมพันธานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตสสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังปัจจิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังอุตรัญจติสังราชาคุเวโรตปสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนาวิรุลหโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมานาถังสุวเนกาปิลาวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวัญจนิกาสธามายากุเกนตุเวเกนตุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจากกินนุคันทุนิคันทุจาปนาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจคันธโพนโลราชาชโนสโพ อาคูวัญจสิโคเจวติมพรุสุริยวัสสา ติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุภิกุณสมิติงวนังอาทาคูนปสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลสตราอาคูปยคาสหยติภิยามุนาตาตารธาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติติปาติชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานมาสิสุปนโตเขมมกาสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิราหเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสเวเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานังภิคสาเวปาจุติเวปาจิตติสุจิตติจาปหาราโทนามุจีสหาสาตัญจผลิปุตานังสพเพเวโรจนามกาสันนาหิตวาผลิงเสนังราหูพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาหุเทวายาสสิโนทัสเสเสทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนังเวตูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทกโกปาคาภูรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง อาทาคูสาภูเทวาชาลามคีสิขาริวะอริตกาจโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอจุตาจะอเนชกาสุเลยารุริจาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโนทาเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายาสสิโนทาเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยาสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนาสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะขยหาปโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารคชามิสกาจยสสีโนธนยังอาคาปชุนโนโยติสาภิวสติทาเสเตทัสทากายาสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสีโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากาตกาจยสสีโนสัมพิตกาลมเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐคูปรณิมิตาทาเสเตทัสทากายาสเพนะนตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสีโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสเพนะนตวนิโนนามันวเยนะ นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหะปวุตชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวะอติตาติตังสุพรหมมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสภคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทาเสสะอิสราอาคูปัจเจกวสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมมเกมาราเสนาภิกามิปัสสกนะหัสมันทิยังเอถาคณหาทาพันธะราเกนะพันธมตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทโกจินังอิติตถมหาเสโนกนะหาเสนาเปสยิปาลีนาตลมหาจาสรังกตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตาสาโสปจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวนาจักกุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสันเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาทาภิกโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมาปีอินชยุงสเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตาปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจาเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสสังคโหอนาคุลาจกมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุถีจักตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตะโปจะพรัมหมจาริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงขชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตัง ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขายังวิราคังอมตังปณีตังยะทาชาคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตะริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังวณีตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุเยสุปยุตตามานาสาทันเหนะนิกามิโนโคตะมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุจมานาอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวสมิงเตขีนพีชาอวิรุหิชันธานิพพันติทีรายทายัมปทีโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวเทโวนคันทโพนมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอทตุมเหมาอนุสเวนะมาปะรัมมปรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมา ตกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการปริวิตกเกนะมาทิฏฐินิชฌานคันติยามาภัพพรูปตายมาสมโนโนคารุยธาตุเมเหอัตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูครหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอหิตายสุขายสังวตันติอาทาตุเมเหปัจฉเหยาทะยะธาตุมเห อัตตนาวะชาเนยาทะอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอาทะตุเมเหอุปสัมปัชชวิหเรยาธาติ บทที่ห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปนิยติชีวิตมปปมายุงชรูปณีตัสสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกายราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปปมายังชรูปณีตัสสนสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจเหสันติเปโขโยทกายเยนะสังยโมวาจายุอุทะเจตสาตังตัสสเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงขจติธรรมจารีสพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิอัฏฐานิพินทติทุกเข เอสมโควิสุทธิยาสพเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทที่ สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกถานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตาทัญญายเมธาวีตังคันเฮยะอปัณณกังพะหุงเวสรนังยันติปปตานิ ปัปพตานิวนานิจะ อารามรุคาเจตยานิมนุสสาพยตาชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะอัตถังคิกังทุกขูปสมคามินัง เอตังโขสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยตตีตัมปหีนันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมังตัตถะตัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามนุปรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมตันทิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหะ ปัจจเวคณปาฐะแปล ชราธัมโมหิชรังอนาตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปกังวาตตทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดาทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมมตังบุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมมติทิทิยาทานังตทันตุสัทธายาสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขชันตุเทวตาคตาสพเพพุทธาพลปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสยาเทวตาสันติวิหารวสิ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเลเทราจมัจจานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจะอิสราสปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปีจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาทโววปาติกานิญญานิกังธรรมาวรังปฏิจเตสเพปีตุกสกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคลาสังโฆโหตุสมาโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรกตุสัทธัมโมสเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปลพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ หันธมยัง ปฏิทานคถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกตัสสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ มยหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐาวาอัญเยมัชตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกะจะตุโวการาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมปันเคมปะทันจะปะโปนตุ เตสาสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางและจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติปริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับ สาธุ